สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว แฟนบีทำงานที่บ้าน พูดเบานิดนึงนะคะ อันนี้คือบีที่บีไปเก็บมาเมื่อกี้ค่ะ อันเนี้ย Marja aronia เนี่ยค่ะ เมื่อกี้กินข้าวเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวนี้จะทำ อุ้ย มีผู้มาเยือนด้วย ผู้มาเยือนนะ อุ้ย ผู้มาเยือน ผู้มาเยือนกำลังเดินทางอะ <laughs> Joo, kato. ไปละ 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 อยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน นี่ อยู่บนจานก็แล้วกัน เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ตัดเลย พี่น้องเขาบอกว่าให้เอาไปทำแยม ใช่ใช่ มีหมอเขาเคยทำค่ะแยม แต่เขาจะชอบเป็นแบบน้ำผลไม้มากกว่า เพราะคนฟินส่วนมากจะไม่ทำแยมกินกับขนมปังอะค่ะ เขาส่วนมากขนมปังเขาก็จะกินกับพวกอะไรอะ ใส่แค่เนยเฉยๆอะค่ะ แล้วก็จะมีพวกอะไรพวก หรือไม่ก็อาจบางคนก็อาจจะใส่อย่างอื่นที่มันไม่ใช่แบบพวกแยมเหมือนบ้านเราอะ เขาจะไปทำเป็นน้ำผลไม้ค่ะมากกว่า กินอันนี้แล้วปากไม่ดำนะคะ ไม่เหมือนกับไอ้ลูกบลูเบอร์รี่ อันนั้นปากจะดำ รู้สึกเหมือนจะเป็นไข้เลยอะ คือแบบเครียดมาตั้งแต่วันศุกร์อะค่ะ เครียดมาก คือบีอะติดตามข่าวทุกวินาทีเลยนะคะ คือแบบใครถ่ายทอดสดหรือว่าจากทางทีวีจากอะไรเงี้ย คือแบบติดตาม คือเที่ยงคืนตี 1อะไม่ได้นอน เพื่อนจากเมืองไทยก็โทรมา ก็ขอร้องให้เพื่อนแบบถ่ายสดให้ดูอะไรเงี้ย ที่วัดพระแก้วอะค่ะ พูดแล้วก็เศร้า บีอยากจะไปอยู่ ณ จุดๆนั้นนะคะ คือแบบได้ไปทำอะไรแบบเพื่อพ่อหลวงบ้างอะไรเงี้ย หมายถึงว่าคือแบบกลับไปช่วยอย่างเขาเก็บขยะเงี้ย มันเป็นอะไรที่ดีมาก ดีมากจริงๆ โอเคก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ มันยังแข็งอยู่แล้ว อร่อย แล้วคราวนี้ก็จะใส่ รสดี รสดีลงไป ก็ไม่เยอะค่ะ รสดีลงไป นี่ แล้วก็พริก พริกอันนี้เผ็ดมากเลย พริกแห้ง ได้มาจากพี่คนไทย พี่คนไทยเขาให้มา แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลเยอะนิดนึง แล้วขอใส่น้ำปลานิดนึง ให้มันแบบ แห้งกับแห้งมาเจอกัน มันก็จะไม่ติดอะไรเลยค่ะ ขอให้มีน้ำนิดนึงนะคะ เอาช้อน ชิมดูสิ คำแรกนี่แบบ พริกเผ็ด อย่างนี้หยุดไม่ได้อ่ะ ฮัลโหลสมาสเตอร์ สามีบอก บอกว่าอยากชิมหรือเปล่า ไม่อยาก ให้ดูเมื่อกี้ปอกส้มโอไป ส้มโอที่ซื้อมาค่ะ ก็จะทำยำส้มโอใช่ป่ะใส่ประกอบ สรุป ไม่ได้ทำ คือแบบไม่มีแรงที่จะทำคือแบบแล้วมันก็เหี่ยว แต่ดีอะที่แบบเปลือกมันเหี่ยวแล้วมันก็แกะง่ายอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ ชิมดูแล้วเมื่อกี้หวานดี จิ้มกับพริกเกลือนี่ได้เลย แต่มันหวานแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย หวานจริงๆ ต้องขมแน่ๆเลยถ้ากินอันนี้ไปด้วยขาวๆเนี่ย นะคะวันนั้นบีมีไอ้นี่มาให้ดูด้วย มีคนถามบีเข้ามาเยอะเหมือนกันเฮ้ยทำไมผมสวยจังนู่นนี่นั่น จริงๆบีเป็นคนผมตรงนะคะ แต่ว่ามันจะฟูตรงเนี้ย นิดนึง บีก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นอนทับมันหรือว่ายังไงไม่รู้ เฉพาะตรงเนี้ยค่ะ เป็นแบบฟูๆนิดนึง แต่ที่อื่นก็ตรงหมดเลยอย่างนี้ก็ตรงหมด บีก็สัญญาว่าจะเอาไอ้นี่มาให้ดู ไอ้ที่บีใช้อะค่ะ แต่บีก็ใช้แพนทีนปกตินะคะ คือใช้ยี่ห้ออื่นไม่ได้เลย ก็จะคันหัวมาก ยิ่งโดบยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย ใช้ไม่ได้ บีใช้ของไอ้เนี่ยค่ะ ถูกมากเลย มันเป็นของ Oriflame อะค่ะ ของ Oriflame มันจะเป็นคล้ายๆแบบอย่างเงี้ย แค่แบบมันเป็นเซรุ่มอะค่ะ มันเป็นเซรุ่มสำหรับเขาบอกว่าสำหรับผมแห้งนะคะ ลองเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตได้ค่ะแบบเนี้ย แต่นี้บีซื้อมาจากพี่สาวสามีเพราะเขาขาย ของก็มาจากสวีเดนนะแบบเนี้ย Oriflame ก็คงขายทั่วโลกมั้งคะเนี่ยแบบเนี้ย ก็แค่หยดเดียว อันนี้ใช้หลังจากที่สระผมเสร็จนะคะ แล้วก็เอาเฉพาะแบบแค่ตรงปลายผมอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยเด็ดสุด มันชื่อโลแลน อันเนี้ยบีปลื้มมาก เพราะว่าอันนี้ซื้อมาจากไปเที่ยวที่ภูเก็ต แล้วคราวนี้คือผมบีมันต้องการแบบอะไรอย่างเงี้ย แบบพวก oil พวกอะไรเงี้ย แบบไอ้ที่บำรุงผมตลอดเวลา อันนี้บีไปซื้อมาจากไปเที่ยวที่ภูเก็ตมาเมื่อ4 ปีที่แล้ว ไม่ 2 ปีที่แล้วไม่ใช่4 ปี ปีที่แล้วกลับเมืองไทย ก่อนหน้านู้นเออใช่ 2 ปีกว่าๆค่ะ เนี่ย ขวดนึง แต่ว่าใช้แบบแค่หยดเดียว อันนี้คือบีจะใส่หลังจากที่เราสระผมเสร็จแล้วใช่ปะคะก็เป่าๆให้มันแห้งแล้วก็ใช้ตัวเนี้ย ก็แค่ที่ปลายผมเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ ตัวนี้ แล้วก็ก่อนที่บีจะสระผมเงี้ย บีก็จะใช้ตัวนี้หมัก ก็เทแบบไม่กี่หยดนะคะ ก็แบบชโลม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 ผมไว้ แล้วก็วันถัดไปอะไรเงี้ยก็สระเนี่ยค่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าเข้าซาวน่าอย่างเงี้ยบีก็จะมีแบบหมวกสำหรับซาวน่าค่ะ แบบคลุมไว้อะมันกันความร้อน บีก็จะใส่หมวกอาบน้ำมาแบบซื้อมาจากบ้านเราอะหมวกอาบน้ำแล้วก็พันพันไว้แล้วก็ซาวน่าไอ้หมวก ใส่เข้าซาวน่าค่ะ ครอบอีกทีหนึ่ง ครอบอีกทีหนึ่งเนี่ยมันก็แบบเนี่ยคือพอสระผมเสร็จเนี่ยก็แค่เป่าเป่าเป่าก็ไม่มีอะไร มันมีน้ำหนักเลยนะคะ แต่บีก็ชอบนะก็ใช้ทั้งสองตัวเลย อันนี้ซื้อนานมากเลย อันนี้ประมาณ 5-6 ยูโรตอนที่มันลดนะคะ แต่ถ้าไม่ลดก็ประมาณ 8 ยูโร 8 หรือ 9 ยูโรถ้าบีจำไม่ผิดเพราะว่ามันนานนานนานมาก เพราะมันใช้แค่หยดสองหยดเองอะไม่ได้ขายนะคะ คือ <laughs> ไปดูตามอินเทอร์เน็ตกันได้ คือมีคนถามมาบีก็เลยมาตอบให้อะไรเงี้ย เนี่ยค่ะโรแลนด์อันเนี้ยอยากได้มากเลย ไม่รู้จะซื้อที่ไหนอะต้องเป็นตามท้องถิ่นนะคะ ที่บีไปที่ภูเก็ตนะคะ ถ้าในกรุงเทพเนี่ยตามห้างตามอะไรคงไม่มี ต้องเป็นแบบร้านค้าย่อยๆอะไรเงี้ยถึงจะมีบีว่านะ ตามแหล่งท่องเที่ยวอะไรเงี้ย อันเนี้ยไม่แพงขวดละ180 บาท หรือ200 240หรือ180บีจำไม่ได้ ประมาณเนี้ยค่ะมันคล้ายเป็น Family Mart แต่ว่ามันไม่ใช่ Family Mart แล้วก็ไม่ใช่เซเว่นนะคะ ที่อยู่ที่ภูเก็ตนะบีจำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันเนี่ย โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่มาให้ดูวันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยจำได้เปล่า มาเรียอโรเนียนะคะ มีวิตามินซีสูงมากล่วงไป โอเคค่ะ ถ้างั้นก็ไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย